างที่วางใจ เฉยๆไป เรื่อยๆ คือไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้ แล้วก็เห็นเป็นองค์พระใสๆผุดขึ้นมากลางความสว่างนั้นแปลว่าองค์พระมีอยู่แล้วในตัวของทุกคน ทุกคนเลยนะจะไม่ใช่เฉพาะในสามเณรเท่านั้นเลย แค่ทำถูกหลักวิชา ซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสรุป เอามาให้เราง่ายตรงรัด ประหยัดเวลาและเกิดประโยชน์สูงสุดเลย คือหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องทำอะไร ที่นอกจากนี้ อย่างเราไปอ่านในพระไตรปิฎก เราก็ยังไม่พบข้อสรุปนะ แต่พบวิธีการมากมาย ตามแต่จริตอัธยาศัยของแต่ละคน แล้วก็ สรุปก็อย่างมากก็อ่ะเป็นพระอริยเจ้าเป็นโคตภูบุคคลเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ แต่ก็ วิธีการ ที่รวบรัดอะไรต่างๆเนี่ย โดยย่อเนี่ยเขาไม่ได้บอกเอาไว้ อันนี้เราจะไปโทษพระไตรปิฎกไม่ได้เพราะว่าการเวลาผ่านมาเนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันก็จะกระจายไปที่ที่ต่างๆถูกเผามั่งเวลาลบกันทีก็ ถ้าไม่ได้นับถือพระรัตนตรัยก็จะ เผา ตำราคัมภีร์ก็จะรวบรวมมาได้เพราะนั้นจึงไม่มีข้อสรุปวิธีการปฏิบัติ แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้วพระเดชคุณหลวงปู่สละชีวิตจนค้นพบวิธีการนี้ขึ้นมาง่ายตรงรัดประหยัดสุดประโยชน์สูงเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ เป็นโน้ตฮาวที่ทำให้ทุกคนสามารถทำได้ เข้าถึงได้อย่างง่ายๆนี่จ้ะ องค์นั้นใสเหมือนท้องฟ้าใสๆที่ไม่มีก้อนเมฆ แล้วองค์พระท่านก็ขยายใหญ่ขึ้น